ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่นะคะ ของตัวละคร mage นะ ทุกคนลองทายซิว่าเป็น skin ตัวอะไรเอ่ย ลองทายซิทุกคน เราต้องได้ mage ก่อนเลยอย่างแรก ไม่มีคนฟาร์มเลยโอ้ carry 3ออมกลัวจะไม่มีคนเล่นลม เอ้า ไม่มีคนฟาร์มไม่ได้นะ <laughs>
ตาคุณแบนแล้ว
เราแบนตัวอะไรดีนะ ที่มัน แบนตัวนี้แล้วกัน คิกซี่แรงนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โลมบอกคิดหนักเลย ให้ใครดี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กดเอง <laughs> คนเล่นลมบอกว่ากูเลือกก่อนดีกว่าวะ ขอมา3คน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขอหยิบให้หน่อย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยทำไมมันไม่หยิบให้เราเลยอ่ะ ขี้แกล้งเกิน ก็จะเล่นวีล่าไง วีล่า ใช่ทุกคนวันนี้เรามารีวิว skin วีล่านะคะ ใน Valor Pass นะ สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก นี่ สวยมาก ดู สวยมากอะ สวยเวอร์ โมเดลออมว่าโอเคเลยนะ คนที่ชอบสีชมพูปลื้มมากเลยออมว่า แต่ส่วนตัวออมชอบสีแดงดำนะ แต่มันก็ออกโทนแดงดำอยู่นะ ถึงมันจะเป็นสีชมพูแดง เอ้ย สีชมพูดำก็เถอะ แต่ออมว่าสวยนะ สวย สวยก็คือสวยอ่ะ ชอบนะ ชอบชุดอะ เห็นปะ สีเข้ากันดีแบบสวยงาม พระราม8 9 10เลย โอ้ ฝั่งนู้นเอาอารัมมา
เหลืออีก10 วินาที
เราจะชนะไหมนะ เห็นปะ สวยจริง สวยจริง เป็น skin limited นะทุกคน สวยจริง สวยจัง ฝั่งนู้นอย่าโลตันด้วย น่าจะโหด ฝั่งเรามีแต่โล่แรกๆทั้งนั้นมีไฮยาโลตันคนเดียวเอง สู้ได้ไหมนะ จะสู้ได้ไหมนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราเล่นเมจ
กำลังไป
ออกฟื้นฟูมานาก่อน ดูปีกสิ มีความสีฟ้าข้างบนด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวยนะ เอามาสวย สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูสกิลแรกกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่เป็นผีเสื้อออกไป ดูแล้วมันก็เหมือนคิกซี่เลยนะทุกคน โอ้ย มันจะย่าแรงจัง มีสกิล2ก็ปล่อยเหมือนหัวใจโบยบินออกไปนะ แต่คล้ายๆคิกซี่เลย รู้สึกคล้ายๆคิกซี่ยังไงก็ไม่รู้ ไป อาราม โอ้โหย ไอ้นี่เกือบตายอารามอะ โตโร่ไอ้นี่ทีอะ เสียวนาตาย่า นาตาย่าลงมาแน่เลย นี่ไงว่าละ ไปเอาหัวใจโบยบินไปก่อน เอารองเท้าตั้นสถานะนะ ชิ้นที่2 เพราะฝั่งนู้นเมดแรง เปิดบ้า เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โตโร่เล่นดีอยู่นะ
ถูกโจมตี
โห นาตาย่าแรงว่ะ ไม่เล่นด้วยละ เราไม่เล่นกับนาตาย่าละ แรงมาก ปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เอาเราเพิ่งรู้ว่าฝั่งเรามีแครี่2ตัวนะเนี่ย เออ เออ โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้ย ในปุงในป้อมก็ไม่เว้นเลยนะ จะเกินไปละ ออมรู้สึกว่าจะแพ้นะเนี่ย อย่าเล่นแบบ เล่นตึงเครียดมาก ทุกคน ได้รองเท้าต้านสถานะก่อน เดี๋ยวเราไปช่วยราวิลก่อน แต่เราก่อนที่เราจะไปเราไปเคลียร์คลิปก่อนดีกว่า เพราะไม่น่ามีใครมาเคลียร์คลิปให้เรานะ หยานอยู่บน มันมาหาออมหรือเปล่า อ๋อไม่มา
An ally has been defeated.
ปิ้ว เรียบร้อย ดูนาตาย่า
An ally has been defeated. An
หายหมดเลยเหรอ
defeated.
โอ้ย ทำไมมันปล่อยอันติใส่อารัมตัวเดียวล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาหลอดมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ยอม ถ้าเกิดรอดก็เก่งอะ ตอนแรกก็จะปล่อย skill ใส่ไวโอเลตนะ มาโชว์ ความโง่ให้คนดูดูอีกอะ คนมันผิดพลาดเล็กน้อยนะ ไม่น้อยก็เยอะ มันจะแพ้เพราะวีล่าเนี่ยแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมต้องออกตัดเลือดนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ออกฟื้นฟูมานาก่อน
ถูกโจมตี An enemy has been defeated.
สวย สวยเลย เสียดายไม่มีอันตินะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ออกตัดเลือดก่อนเลยชิ้นแรก เพราะเจออารัมนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
สกิล โมเดลไม่ใช่โมเดล เริ่มเหมือนคิกซี่นะ คิกซี่เป็นผีเสื้อ ผีเสื้อน้อยน่ารัก
An ally has been defeated. Ultimate.
ตีป้อมไหม น่าจะได้ป้อมล่างนะทุกคน แล้วก็เสียกลาง เสียไหม ไปทันไหมเนี่ย ไปวิ่ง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 วิล่าวิ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ทันว่ะ น่าจะแตกก่อน โอ้เราแรงไม่พอ นาตาย่าไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ย ใครเข้าไปอย่างนั้นน่ะ ตายนะ เรียบร้อย เอ้ย มันเล็งเราคนเดียวเลยอ่ะ แพ้เพราะว่าหยานฝั่งหนูเล่นดีนั่นแหละ
ถอย
ปกติตัวมันก็โกงอยู่แล้วไง
Ally has been defeated.
เราต้องเชื่อมั่นในทีมเรานะทุกคนถึงป้อมเราจะแตกสลาย เป็นเสียงๆเราก็เถอะ
ระวังด้วย
ฟิกเลย
An enemy has been defeated.
เอาเน็ตหาย ไม่ใช่เน็ตหาย เน็ตแจ้งเตือนต่างหาก
ถูกโจมตี
ข้อความเข้า
รวมตัว
ปล่อยหัวใจใส่ปูเฉยเลย มันจะล็อกเรา มันจะล็อกเรา ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าทำหนูเลยค่ะ หนูกลัวแล้ว โอ้โห ป้อมสลายหายหมดแล้ว ลาวิวก็คือกูไม่สนใจโลก และโลกก็ไม่ต้องมาสนใจกู เอาป้อมอย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
เศร้าใจอ่ะ คลิปนี้ไม่น่าได้ลงหรอกมั้งเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอ้า ปล่อยผีเสื้อไปทางไหนวะเนี่ย ใช้คำว่าปล่อยผีเสื้อ ปล่อยสกิลแรกไปไหนวะเนี่ย เกือบตาย หยานแบบ โอ้โห
ป้อมในของเราถูกโจมตีถอย Dragon and Slayer ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
You have defeated an enemy.
เดินมาเจอมาหลอดกำลังยืนวาร์ปอยู่เลย
โจมตี Dark Slayer
เหมือนเห็นไวโออยู่แถวนั้น โอ้โหวาลัมล้อ อยากจะร้องไห้ เพื่อนได้ดาร์กแต่ไอออมตาย เพื่อนตายอีกหนึ่งคน คุ้มไหมเนี่ย แพ้ก็ไม่ได้ลงอ่ะ บอกเลย พอรีวิวสกินทั้งทีถ้าแบบแพ้นี่ก็แย่เหมือนกันนะ แพ้ก็ไม่ลงอัดใหม่จ้า ถ้าชนะก็ลง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ลำล็อกเราอีกแล้ว ทำไมมันจ้องล็อกเราอย่างเดียวเลยวะ ไม่รู้เราไปทำอะไรให้มันเนี่ย มันตามเราจังเลยอารามคนเนี้ย ตายซะ กลายเป็นกล่อง โอ้ยคลิปบนเงินมหาศาล อูมาหลอดปาดแรงจังอ่ะ ตายอยู่รออะไร ตายอยู่แล้ว มาหลอดปาดอย่างแรงเลย โอ้ยหยานเลือด เอ้ย ไอ้นี่อย่างหนาเลยอะโหด สวย อุ้ยฮายา อุ้ยฮายารอดไหม รอดไหม เววันตีไหม เราจะเกิดไปเฉิดฉายทุกคน เอาไวโอเลตก่อน แต่อารัมจ้องจะล็อกเราคนเดียวเลย มันเอามาเพื่อล็อกเราเหรอ อุ้ย นี่ไงไวโอเลต โอ้ย อารัมกับมาลอดอยู่ไม่ได้ ไม่ได้
โจมตี
สวยงาม
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตีป้อมศัตรู
ฮายาอย่างแบกเลยอะ เราดักกัน
โจมตี Dark Slayer
โอ้ยหยานอยู่ได้เหรอ โอ้ยหยานมา
ถอย
โตโร่บอกฉันจะเอาป้อมจ้ะ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยถอย จะเอาเหรอไม่ได้นะ นี่ไง โอ้ยอารัมมันล็อกแต่เราอย่างเดียวเลยเฮ้ย ทีมเรามันมีตั้ง5คน กูไม่เห็นมันล็อกใครเลย มันล็อกกูคนเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่ากูคิดไปเองแล้วนะ แต่นี่ไม่ใช่ละ มันล็อกกูคนเดียวเลย
ถอย
ทีมมีตั้ง5คน ตัวบางมีตั้ง2-3ตัว ยกเว้นโตโร่เนี่ยบางหมดเลย มันล็อกกูคนเดียวเลย เหี้ยแม่ง กูเริ่ม อคติกับอารัมตัวนี้แล้วนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเรา
An ally has been defeated.
ถูก โจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รีบไประวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมในของเราถูกโจมตี
ได้มงกุฎแล้วออกคาถาต่อ เดี๋ยวเราจะไม่ออกฟื้นฟูมานาละ เอาดาร์กแน่นอน เอาดาร์กแน่นอน เชี่ย มาหลอดแรงมากเลยนะ ปาดทีกลับบ่อเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โห แม่งเอ้ย
Been defeated. You have defeated an enemy.
สวย สวยจัด โลมกับโลมสู้กัน อารัมชนะขาดอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
<laughs> มาหลอดบอกชิดแท้งชนแท้ง
ถอย
<laughs> ยังไงอารัมมันก็ชนะอยู่แล้ว อารัมมันชนะอยู่แล้วไง
Ultimate.
เฮ้ย จะบ้าตาย ตัวที่ชนะอารัมได้ก็มีแต่ฮายา ทีมเราเนี่ย ลาวิลก็ชนะได้ละมั้ง แต่ลาวิลค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองอยู่ ทำไมแจ้งเตือนมันเข้านะ ทั้งที่เราปิดแจ้งเตือนแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ปิดแจ้งเตือนแล้ว เห็นว่าเงียบ งงมาก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดาร์กมันมาแล้ว ดาร์กมันมาแล้ว ทุกคน เอาหัวใจไปกิน โอ้โห มาหลอดช็อกใส่กู อารัมล็อก กูว่าแล้ว อารัมมันล็อกกูอย่างเดียว กูว่าแล้ว
ป้อมในของเรา
แพ้แล้ว แพ้แน่นอน 100%แพ้แน่นอน ไออารัมล็อกกูทั้งเกมเลย กูว่าคลิปนี้น่าลงอยู่นะ อารัมแม่งล็อกกูทั้งเกมเลย ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นมันล็อกคนอื่นเลยนะ แพ้จริงๆว่ะ ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แม่งอารัมเล่นล็อกกูทั้งเกมเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง ให้กูเจอมึงเกมหน้านะ กูจะเอา carry มาละลายมึงถ้ามึงเล่นอารัม กูจะแบนอารัมเลย สรุปว่าแพ้นะ ส่วนมากไม่ค่อยเล่นวีล่าแพ้นะ ถ้าแพ้นี่คือยากเลยนะ แต่ตานี้มันสมควรแพ้จริงๆ อารัมมันล็อกกูตั้งกี่รอบแล้วนะ ถ้าชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไง ได้ที่3อะ ฮายาบอก กูแบกหลังหักเลย แม่งล็อกกูทั้งเกมเลย อีอารัมมึงนี่ โอเค ทุกคนคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สรุปว่าออมจะเอาลงนะ แม่งออมขี้เกียจเล่นใหม่ละ เพราะว่าเดี๋ยวออมมีงานต้องไปทำต่อนะ ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สกิลวีล่าก็ประมาณนี้แหละ โดยรวมออมว่าสวยนะ เต็ม10ออมให้ประมาณ8เลย สวยมาก โอเค ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ใครเจอไออารัมคนนี้นะ จะเอาตัวไปละลายมันเนี่ย หมั่นไส้จริงๆเลย